ต่อไป คราวนี้เขาบอกว่าให้เรามาลอง make decision กันดูว่า decision ของตัวนี้ว่ามันจะเป็นบิตเท่าไหร่ กับตัวนี้ว่ามันจะเป็นบิตเท่าไหร่ ขั้นตอนแรกก็คือว่าถ้าเราลองดูอ่ะ อันนี้มันคือศูนย์บวกศูนย์ใช่ปะหมายถึงอันนี้มันสิ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงเนี้ยมันคือศูนย์บวกศูนย์เห็นปะศูนย์มาเจอบวกกับศูนย์เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นศูนย์ ต่อไปสิ่งที่ง่ายกว่าเดิมคือ สิ่งเนี้ยยังไม่มีอะไรมาเกิดขึ้นเลยฉะนั้นตรงเนี้ยก็แน่นอนว่าเป็นศูนย์ อืม โอเคไหมนี่ ต่อไปครับ ง่ายๆเลย เรามาดูตรงนี้ต่อ เรามาดูตรงใช้สีเป็นสีเขียวแล้วกันเนาะ สีเขียวก็คือเราจะมาดูตรงนี้กับตรงนี้ เนื่องจากว่าสีเขียวตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นตรงที่คล้ายๆเหมือนเดิมเลย ว่า เฮ้ย แล้วสิ่งนี้จะคิดยังไงนะ ถ้าเรากลับไป refer ที่สูตรของเราเนี่ย เราก็จะเห็นว่าเมื่อมันเจอ เมื่อมันเจอตัวตัวนี้ขึ้นมา แล้วเราอยากรู้ล่างซ้าย สิ่งที่ต้องทำก็คือต้องไปดูว่าบนเนี่ยเป็นศูนย์หรือหนึ่ง พอบนเป็นศูนย์ปุ๊บเราก็เลยรู้ว่าเอาสองตัวนี้บวกกันได้เลย แล้วพอบวกกันได้เลยปุ๊บอะสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ สองจุดเจ็ดหก บวกลบ ศูนย์จุดแปดเจ็ดห้า เนี่ย จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปดแปดห้า เช่นเดียวกันกับสิ่งข้างล่างนี้ก็คือเจอตัว h อยากรู้ว่านี่คืออะไร ก็ให้เอาดูว่าตัวนี้เป็นศูนย์ก็เลยเอานี้บวกกับอันนี้ได้เลย พอสองอย่างนี้บวกกันมันจะได้ สองจุดเจ็ดแปด โอเคปะ นี่เราก็ได้ตัวเขียวสองตัวละ เป็นตรงนี้ก็เป็นสองกับหกตรงนี้นะ ต่อไปเรามาดูกันดีกว่า สิ่งที่ทำสองตัวนี้น่าสนใจก็คือว่ามันทำให้เกิดตรงนี้ขึ้น พอตรงนี้เราสามารถตรงคิดตรงนี้ได้ใช่ปะ มันทำให้เราสามารถไปคิดตรงนี้เพิ่มได้นี่นี่สมมตินี่แล้วก็ขึ้นไปนี่เลยเห็นปะอืม โดยก็คิดเหมือนเดิมเลย เราตรงนี้เราก็ต้องคิดว่า e เอ่อ มันเท่ากับ ln e กำลัง หนึ่งจุดแปดแปดห้า บวก สองจุดเจ็ดแปด บวก หนึ่ง ข้างล่าง หารด้วย e กำลัง หนึ่งจุดแปดแปดห้า บวก e กำลัง สองจุดแปดแปด ปึ๊บ สิ่งสิ่งนี้เนาะ แล้วสิ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะทำให้เราได้ หนึ่งจุดห้าห้าหนึ่ง ออกมา ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่า frozen log มันคือศูนย์ นอกจากนั้นเนี่ย นี่ก็คือด้านนี้เห็นปะ มันเราก็จะได้ตัวบรรทัดที่สอง เพราะว่ามันเริ่มจากศูนย์เนาะ ก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง โอเค let's go มากกว่า มากไปกว่านั้นอีกเนี่ย เราก็สามารถได้ตรงนี้ด้วยนี่ เพราะเมื่อกี้เราทำสิ่งนี้ขึ้นใช่ปะ เราสร้างตัวนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นด้านเนี้ยก็ได้ คราวนี้เห็นไหม อันนี้เป็นศูนย์อีกละ เพราะฉะนั้นเราสามารถเอานี้บวกกับอันนี้ได้เลย หนึ่งจุดแปดแปดห้า บวก สองจุดเจ็ดแปด ได้ เอ่อ สี่จุดหกหกห้า แล้วอันเนี้ย ดีไซน์ว่ามันเป็นบิตศูนย์หรือหนึ่งยังไง ดีไซน์ว่ามันเป็น สี่จุดหกหกห้า แล้ว สี่จุดหกห้า เนี่ยมันมากกว่าศูนย์ เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยเป็นศูนย์ เออ มันจะมี condition อยู่ประมาณว่าแบบ ถ้ามันมากกว่าศูนย์มันจะเป็นศูนย์ ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์มันอาจจะเป็นหนึ่ง แต่ว่าถ้ามันน้อยกว่าศูนย์แบบไม่เยอะมากอะ มันก็อาจจะเป็นศูนย์ได้ เออ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆแล้วกัน ได้สิ่งนี้ขึ้นมาแหละ เราเกือบสำเร็จแล้วทุกคน โอเค ไปต่อกันครับ ก็คือ อ่ะ ตอนนี้เราตรงนี้เราครบแล้วใช่ไหม ขออนุญาตไฮไลท์เพื่อให้เห็นความครบก่อนตรงนี้เนาะ โอเค คราวนี้ต่อไปหลังจากเนี้ย เราก็จะมาดูกันว่ามีอะไรอีกนะที่น่าสนใจ เราก็ค้นพบว่าเฮ้ย ความจริงอะบิตตรงเนี้ยคิดได้แล้วนะ เนี่ยบิตตรงนี้กับบิตตรงนี้ ใช่ไหม เราก็เลยมาดูกัน โอเคว่าบิตตรงเนี้ยต้องเท่าไหร่ ถ้าเราสังเกตดู เราจะค้นพบว่าสิ่ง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 เนี้ย มันมาจากการบวกศูนย์ไปบวกกับศูนย์ ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องเป็นศูนย์ค่ะ และสิ่งสิ่งนี้ ก็คือไม่มีใครมาทำอะไรเลย ก็คือศูนย์เหมือนเดิม นี่ เห็นปะ เขามาหาบิตตรงนี้กับบิตตรงนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไป เราย้อนกลับไปอีก เพราะว่าเราอยากรู้ว่าบิตแต่ละตรง ตรงสีชมพูของเราเนี่ย มันเป็นยังไง นี่ตรงนี้ โดยอันแรกเลย เราก็จะค้นพบว่า อันแรกเลยเนี่ย นี่คือตรงนี้ใช่ปะ มันมาจากการบวกสิ่งนี้บวกกับสิ่งนี้บวกกับสิ่งนี้เห็นปะ ก็จะตรงนี้ อันนี้ก็เป็น แน่นอนว่าเป็นศูนย์ ต่อไปสิ่งนี้หายังไง สิ่งนี้เนี่ย หามาจาก เอ่อ อันนี้เอาอันนี้กับอันนี้ก่อนนะ parallel กันสวยดี อันนี้ก็คือศูนย์ใช่ปะ อันนี้ก็คือศูนย์ พอบวกกัน ตรงนี้ก็เป็นศูนย์ ส่วนสองบรรทัดกลางเนี่ย สังเกตได้เลยมันไม่มีอะไรมาทำอะไรเลย ก็เป็นศูนย์ และนี่ก็เป็นศูนย์เหมือนกันค่ะ ง่ายสุดๆ โอเค เราได้บิตตรงนี้แล้วเนาะ บิตนี้ โอเค ต่อไป นอกจากบิตแล้วเนี่ย เรามาดูกันดีกว่า เราตอนนี้เราจะหาตรงนี้ ซึ่งก็จะเป็น เดี๋ยวดูนะ สีอะไรดี สีเหลือง เข้มๆหน่อยแล้วกัน ก็คือตรงนี้ เพราะเราก็จะได้สิ่งนี้แล้วเนาะ โอ้ สิ่งนี้ วิธีสิ่งนี้หายังไง ถ้าเราดูเนี่ย เราก็จะค้นพบว่าสิ่งสิ่งนี้มันหาได้ง่ายมากๆ ก็คือว่า เอ่อ นี่เป็นตัว h อีกละ หาล่างซ้ายก็ดูว่าข้างล่าง เอ่อ ข้างบนเนี่ยเป็นศูนย์ ถ้าข้างบนเป็นศูนย์ เอา สี่จุดแปด บวก เราก็จะเอา สี่จุดแปด บวกกับ สองจุดเก้า ได้เลย ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะออกมาเท่ากับ เจ็ดจุดเจ็ด อันนี้เป็น สี่จุดแปด บวก สองจุดเก้า เนาะ แล้วก็สิ่งนี้เป็นตัว h อีกแล้วเนาะ เอาสิ่งนี้บวกกันได้เลย ก็จะเป็นลบสามจุดห้า นี่เป็น สี่จุดเจ็ด แล้วก็เป็นลบเจ็ดจุดสอง โอเค สวยงาม ต่อไปเรามาดูกันดีกว่า ในเมื่อเรามีตรงนี้แล้วเนี่ย เราเหลือสิ่งไหนอีก เราก็เลยเหลือสิ่งนี้ตรง เดี๋ยวขออนุญาตลบสีเขียวตรงนี้นิดนึง มันรังรึก ต่อไปเราจะมาหาตรง เอ่อ นี้กัน นี่ ตรงนี้กับตรงนี้ สีส้มเนาะ เพราะเราสังเกตว่าเราสามารถหาตรงนี้ได้แล้วใช่ปะ แล้วตรงนี้มันไปเชื่อมกับตรงนี้เราก็หาได้แล้ว มันไปสร้างตัว h อีกรอบ เห็นปะ เออ แล้วอันนี้ก็เหมือนกัน เป็นตัว h เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเริ่มด้วยการไปไฮไลท์ให้สวยงามก่อนนะคะ ก็คือสีส้มแล้วกัน ตรงนี้ฟึบให้โดน แล้วก็เป็นสีส้มนี้ เห็นตัว h นี่ไหม โอเค วิธีหาตัว h ก็เหมือนเดิมเลยเนาะ ตั้ง ln เราก็จะมีตัว เจ็ดจุดเจ็ด กับลบสามจุดห้า เราก็จะเป็น ln เอ่อ e กำลัง เจ็ดจุดเจ็ด บวกลบสามจุดห้า บวกหนึ่ง e กำลัง เจ็ดจุดเจ็ด บวก e กำลังลบสามจุดห้า ปิด แล้วก็กดเครื่องคิดเลข แล้วสิ่งที่น่าสนใจก็คือสิ่งนี้ก็จะได้ออกมาเป็นลบสามจุดสี่เก้า และข้างล่างนี้จะได้ออกมาเป็นลบสี่จุดหกสอง เย่ ต่อไป เราก็ค้นพบว่า เฮ้ย ความจริงแล้วทำมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราสามารถหา นี่ได้แล้ว นี่ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ นี่อย่างนี้ใช่ปะ ฟึบเดี๋ยวนะฟึบสีส้ม แล้วเราก็สามารถหา เอ่อ ฟึบ แล้วก็ฟึบ แล้วก็ฟึบ มันดูเยอะมาก โอเค เดี๋ยวนะ ทำให้สวยๆกัน เพราะอะไร เพราะว่า อย่างแรกเลย ถ้าเอาไปทีละสั้นๆก่อนนะ โอเค อันนี้เมื่อกี้อาจจะดูเยอะไป เอาใหม่ เอาเท่าที่เขาหวังหวังไว้ก่อน โอเค เอาสีแดงอันแค่นี้ก่อนละกัน สมมติอันนี้ใช่ปะอะอันนี้ แล้วก็อย่างนี้ เป็นตัว H ใหม่ เรามีสองข้างนี้แสดงว่าเราหามาหาอันนี้ได้ ก็ตั้ง e เท่ากับนู่นนี่ไปหมดเหมือนเดิม ซึ่งสิ่งนี้จะออกมาได้ สามจุดสองศูนย์เจ็ด และเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าตรงนี้เป็น frozen lock เลย เราเลยใส่ศูนย์ โอเค นี่คือสิ่งนี้ ต่อไปมันจะหาสิ่งนี้ได้ด้วย เพราะอะไร เพราะนี่คือตัว h ที่รักของเรา h นอนเอาจริงๆ แต่ข้างบนเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วเอาบวกลบ สามจุดสี่เก้า บวกลบ สี่จุดหกสอง ได้เลย ซึ่งมันจะได้ลบ แปดจุดหนึ่งศูนย์หก ซึ่งลบ แปดจุดหนึ่งศูนย์หก เนี่ย เป็นสิ่งที่น้อยกว่าศูนย์เห็นปะมันเป็น condition อยู่ น้อยกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ย เดี๋ยวเขียนให้สวยๆ เท่ากับหนึ่งโอเค เดี๋ยวปุ๊บเอานี้ด้วยเข้าไป โอเค ต่อไปสิ่งที่คิดได้มากกว่านั้นคือเอ่อเรามาคิดบิตตรงนี้กันเถอะ พอเราเห็นแล้วนะว่าหนึ่งอะไปบวกกับศูนย์อะมันเลยเป็นหนึ่ง เก็ตป่ะแบบหนึ่งตรงเนี้ยมาบวกกับศูนย์เป็นหนึ่ง ส่วนเนี้ยยิงยาวเลยจ้า แน่นอนว่าก็เป็นหนึ่งอืมต่อไปหน้านี้ หน้านี้เนี่ย เขาก็จะบอกว่าให้เรา figure out ต่อเนาะ ตอนนี้เราเหลือนิดเดียวแหละ เอ่อ ต่อไปอ่ะ เขาก็จะบอกว่า อันเนี้ย ถ้าเราลองดูด้านซ้าย เขาก็จะบอกว่าเขา figure out สิ่งสิ่งนี้เนาะ สิ่งนี้ เดี๋ยวเราจะให้ใช้สีเทาแล้วกัน สิ่งสิ่งนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยเนี่ยมันเป็น h แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นอะเนื่องจากมันเป็น h เมื่อกี้เราเพิ่งได้บิตใช่ปะเออ เนี่ย คราวนี้พอมันเป็นหนึ่งแหละ น่าสนใจแหละ พอถ้ามันเป็นหนึ่งเนี่ย ถ้ามันเป็นหนึ่ง ถ้าตรงนี้เป็นหนึ่ง แสดงว่าเราต้องเอาล่างลบบน โอเค พออันนี้เป็นหนึ่ง เราต้องเอาล่าง ล่างคือลบสามจุดห้า บนคือเจ็ดจุดเจ็ด มันเป็นลบสามจุดห้า ลบเจ็ดจุดเจ็ด สิ่งนี้ก็จะเป็นลบสิบเอ็ดจุดสอง นี่ลบสามจุดห้า ลบเจ็ดจุดเจ็ด เป็นลบสิบเอ็ดจุดสอง และสิ่งข้างล่างก็เหมือนกัน ก็คือนี่เป็นหนึ่งเหมือนกันใช่ปะ นี่เป็น h ลบเจ็ดจุดสอง มันก็จะเป็นลบเจ็ดจุดสอง ลบกับสี่จุดเจ็ด นี่ก็จะเป็นลบสิบเอ็ดจุดเก้า นี่ โอเค และต่อไป เราก็จะได้สิ่งสุดท้ายแล้ว โอเค มาจบอย่างสวยงาม ก็คือ นี่ฟึบฟึบโอเค เนื่องด้วยว่าพอเราครบแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่า เนี่ยมันเป็นเชื่อมกัน พอเชื่อมกันปุ๊บ ถ้าเห็นตัว h ของเราปุ๊บ เราก็จะสามารถ figure out สิ่งข้างบนได้เลย เพราะฉะนั้นมันก็คือ e กำลัง เอ่อ ln e กำลังลบสิบเอ็ดจุดสอง ลบสิบเอ็ดจุดเก้า บวกหนึ่ง หารด้วย e กำลังลบสิบเอ็ดจุดสอง บวก e กำลังลบสิบเอ็ดจุดเก้า ทั้งหมดนี้ ln โอเคปะ พอเห็น h คิดข้างบนได้ ข้างบนนี้เนี่ย จะเท่ากับ สิบจุดเจ็ดเก้าเจ็ด ซึ่ง สิบจุดเจ็ดเก้าเจ็ด เนี่ย มันมากกว่า ศูนย์ ซึ่งมันก็เลยแปลว่ามันเป็น ศูนย์ อืม ส่วนข้างล่างก็เหมือนเดิมเลยเนาะ เราก็จะมาดูกันว่าตัว h เนี้ย ซ้ายบนมันเป็น ศูนย์ ซ้ายบนเป็น ศูนย์ แปลว่าบวกกันได้เลย ซึ่งการบวกกันมันก็จะได้เยอะมากคือลบยี่สิบสามจุดหนึ่ง และเนื่องจากลบยี่สิบสามจุดหนึ่ง มันเป็น มันน้อยกว่าศูนย์ มันเลยเท่ากับหนึ่ง เห็นไหม เขาก็จะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ figure out ได้ว่า โอเค หนึ่ง บวกกับศูนย์ตรงนี้ก็จะต้องเป็นหนึ่ง และหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะถูกต้อง คาดหวังว่าก็จะเป็น ศูนย์ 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 เห็นปะ ก็จะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ถ้าจอดันดัน